ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม Slendytubbies สอง กันนะครับ
เกม Slendy เอ่อ Slendytubbies สองเนี่ยนะครับ เป็นเกมที่เป็นเกมเก่ามากแล้วนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ผมก็เก่าพอที่จะสามารถโหลดมันได้นะครับพอดีตอนแรกกะจะเล่นในแท็บเล็ต แต่มันก็ เออมันเวอร์ชันมันใหม่เกินก็เลยไม่ได้เออแต่ตอนนี้เราต้องช่วยเพื่อนหาเอ่อคัสตาร์ดกันก่อนนะครับ โอเค เราออกจาก safe zone มาแล้ว เราจะไปทางไหนดีนะ โอเค ไปทางนี้แล้วกัน โอ้ เหลือ เหลือคัสตาร์ดสามอันสินะ
โอ้ ตอนนี้ดูเหมือนมันจะมืดมากๆเลยนะครับ เอ่อ คัสตาร์ดเหลือสองอันแล้ว แล้วก็เรากำลังเดินไปเดินมาอยู่ มันมืดจนมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับ โห มืดมาก เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับ แค่เราสะสม คัสตาร์ดที่กระจายอยู่ใน map ให้ครบนะครับ ถ้าครบแล้วเราจะเท่ากับชนะนะครับผม แบบแบบแบบที่จะเห็นในตอนนี้ครับ ก็ถือถ้าเราเก็บครบแบบนี้ครับ อ่า นี่คือเราชนะแล้วนะครับ โอเค งั้นเราไปเล่น multiplayer ต่อกันเถอะครับ โอ้ จอยเซิร์ฟไหนดี เอาเซิร์ฟอันนั้นกัน โอเค เออมีคนอยู่ด้วยฮะ เขาไปหลบอะไรหลังต้นไม้นะ อืม เราเดิน เราเดินไปคนเดียวดีกว่า อืม เดินไปเรื่อยๆ มีไฟฉายแค่อันเดียว เออ เอ้า จบเกมแล้ว อะไรวะ ตอนนี้เรามาเริ่มเล่นคนเดียวกันบ้างดีกว่าครับ โอเค connecting ตอนนี้ เราอยู่ในด่านที่มันค่อนข้างจะมืด เออ ไม่ใช่สิ มันมืดถูกไหมเออ เอา งั้น เราไปเล่น กับออนไลน์ดีกว่า โอเค จอยเซิร์ฟเข้าไป โอเค เข้ามาได้ละ โอ้ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็น เหมือนจะเป็น เอ่อ สถานที่รกร้างนะครับ และดูท่าจะแคบด้วย เออ เราเจอเพื่อนคนหนึ่งด้วยครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีรอยเลือดอยู่ที่พื้นด้วยนะครับ แต่เราไม่สนใจหรอกครับ เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าที่นี่มันไม่ปกติ มันต้องมีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่แน่ๆ เพราะฉะนั้นต้องส่องไฟฉายให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็พยายาม อย่า อย่า อย่าโลกโลกนะครับ เวลาเจอพวกตัวพวกนี้ เพราะเวลามันเจอเรา มันจะวิ่งเข้ามาหาเราทันทีเลยนะครับ โอเค เราเดินกลับไปที่เดิมดีกว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นานมากแล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมตั้งแต่สมัยผมยังอยู่ประถมเลย ซึ่งมันเป็นเกมในความทรงจำผมอีกหนึ่งเกมเลยครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เอ้ย เกมภาพตัวเล็กๆแบบเนี้ย ทำให้มันน่ากลัวได้ขนาดนี้เลยเหรอ อืม ยังไม่เจออะไรเลยฮะ คัสตาร์ดก็ไม่เจอ เรายัง นี่ผมยังเดินหลงอยู่ทางเดิมอยู่นะเนี่ย อืม ค่อยๆเดินไปแล้วกัน เผื่อจะเจออะไร อืม นี่เราวนอยู่ที่เดิมจะจัด สงสัยคงต้องขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะ เหลือคัสตาร์ดทั้งหมดสี่อัน อะเสียงอะไร ฮะ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรแปลกๆ ผมรู้สึกว่า ถ้าผมขึ้นบันไดตรงนั้นไป ผมอาจจะเจอมอนก็ได้ ลองขึ้นไปดูดีกว่าครับ เอออะเออตตตายเหรอ ผมกะแล้วเชียว ว่าเราคงไม่รอด แต่ว่าไม่เป็นไร เราสามารถ respawn ใหม่ได้ monster มันดักอยู่ทางเดิมนะครับ แล้วเราก็ ต้อง ผมควรจะขึ้นไปดีไหม มาแล้ว เอออ่า ตายอีกแล้ว โถเอ้ย ทำไมมัน นี่เรา นี่มันดักอยู่ทางออกเลยนี่หว่า เราจะทำยังไงดี เออ เราก็ออกสิครับ เราอะไร ไปเล่นโหมดคนเดียวดีกว่า Single Player Single Player น่าจะเลือกง่ายกว่านะ ใช่ เอา Single Player แล้วกัน เอ่อ อ๋อ ไปกด Multiplayer อีกแล้ว นี่ต้องเป็น Single Player นะครับ เอ่อ เอาด่านอะไรดี เอา เอาด่าน ด่านคลาสสิกแล้วกันนะ ด่านที่มันแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อย อืม อ๋อ ด่านนี้แล้วกัน อืม โอเค Start Game โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของตัวเองนะครับ จะไม่มีใครเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ตัวคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ บรรยากาศในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะ น่ากลัวมากเลยครับ ถ้าไม่มีไฟฉายนี่มืดมากเลยนะครับ อืม ส่องไฟ มีต้นไม้นะครับ แต่ต้นไม้ไม่มีใบไม้เลย มีแต่กิ่งก้าง เหมือนมันแห้งแล้งมาก ทางนี้ก็ดูเหมือนเป็นถนนนะครับ เป็นทางเดิน ผมว่าเดาว่าน่าจะเป็นทางเดินไปถึงบ้านนะครับ เอ่อ เรา เอ้ย เจอคัสตาร์ดอันหนึ่งแล้ว เหลืออีกห้าอัน เราต้องรีบหาให้เจอก่อนที่เจ้า ปีศาจนั่น สัตว์ประหลาดนั่นมันจะหาเราเจอนะครับ เอ่อ อยู่ตรงไหนนะ คัสตาร์ด ต้องค่อยๆดูนะครับ เราต้องระวังนะ เอ่อ นี่มันพื้นทรายนี่นะ ทำไมมัน เรา นี่เรามาอยู่ตรงทรายแล้วเหรอ เอ่อ แล้วถ้าเราเดินไปทางนี้ล่ะ เราเจอกับทะเล แต่ แต่ แต่เราลงไม่ได้ ก็ต้องขึ้นไปข้างบนสินะ อืม วิ่ง ตอนนี้ผมว่าผมจะตามหาบ้านให้เจอก่อนนะครับ เพราะว่าผมว่าในบ้านอาจจะมีคัสตาร์ดอยู่ก็ได้ เออ แล้วก็ วิ่งไปแล้วก็ส่องไฟฉายให้ทั่วๆนะครับ ว่าเผื่อมันอาจจะมาจากมุมมืดก็ได้ โอเค เฮ้ย ทางนี้เหมือนจะเป็นบ้านเลยนะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เฮ้ย เจอคัสตาร์ดอีกอันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราลองเดินตามทางไปดูดีกว่าครับ ผมว่าสิ้นสุดทางถนนนี้น่าจะเป็นบ้านนะ บ้านของเทเลทับบี้ที่พวกมันอยู่ ผมขอใช้แทนคำว่าพวกมันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าพวกมันไม่ใช่เทเลทับบี้อีกแล้ว เพราะมันกลายร่างเป็นปีศาจหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ทำได้แค่แบบ เก็บคัสตาร์ดอย่างเดียวแล้วก็เอาชีวิตรอดจากมัน โอเค เอออันนี้ อันนี้ต้นไม้ แล้วก็ เอ้ย ตรงนี้เป็นภูเขานี่นะ เราเหมือนจะมาสุดขอบแมปแล้ว ต้องค่อยๆเดินไปนะครับ เดินไปตรง ไหนก็ไม่รู้ เอ่อ ลอง อ่ะ นั่นไง เจอ เราเจอบ้านแล้ว นี่ไง บ้านอยู่ตรงนี้นี่เอง เราลองเข้าไปในบ้านดูดีกว่าครับ แต่ผมก็ว่ามันอาจ อาจจะอันตราย แต่ผมว่ามันมีคัสตาร์ดอยู่ข้างในแน่ มันจะมีคัสตาร์ดหรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีสักอันเลยเหรอเนี่ย อะไรวะ อย่ามาล้อกันเล่นสิ เออ เออ ผมว่ามันคงไม่มีอะไรแล้วล่ะมั้ง อะ อะไรอ่ะ
ผ่าฟืนถ้าอาบน้ำ